นี่นะครับ ครับ สวัสดีนักศึกษา ทุกคนนะครับวันนี้เราก็จะมาเรียน นะครับ บทที่หกกันนะครับก็คือเรื่องของการประมาณค่าพารามิเตอร์นะครับ นะ ทำไมเราจะต้องมีการประมาณค่าพารามิเตอร์นะครับอันนี้เราจะต้องรู้เหตุผลก่อนนะครับ แล้วค่าพารามิเตอร์มันคืออะไรทำไมเราต้องไปประมาณ นะครับอันนี้ก็คือสิ่งแรกที่เราควรจะรู้จักก็คือตรงนี้ นะครับ ต่อไปเมื่อเรารู้จักว่าพารามิเตอร์คืออะไรแล้วแล้วทำไมต้องประมาณนะครับเราจะหาค่ามันจริงๆอ่ะหาได้ไหม นะ ถ้ามันหาไม่ได้เราจึงต้องประมาณนะครับอันนี้ต่อไปเมื่อเรารู้ว่าเราต้องประมาณเนี่ยเราจะประมาณมันแบบไหน นะครับเพราะฉะนั้นในหัวในหัวข้อหรือบทนี้เนี่ยนะครับมันจะมีส่วนสำคัญอยู่ เพียงสองส่วนนะครับส่วนแรกนะครับก็คือการประมาณค่าพารามิเตอร์ทำไมเราต้องประมาณนะครับส่วนที่สอง แล้วเราจะประมาณค่ามันโดยวิธีไหนนะครับโอเคนะครับ สำหรับบทนี้อาจารย์ก็จะพูดถึงการประมาณค่าพารามิเตอร์ในประชากรเพียงประชากรเดียว นะครับ อันนี้ประชากรเพียงประชากรเดียว นะครับมันก็จะมีค่าพารามิเตอร์นะครับ นะมีไม่กี่ตัวนะครับนะถ้าเป็นประชากรเดียวนะครับนะจะดู จากกระดาษนะอาจารย์จะ วาดให้ดูนะครับถ้าเป็นประชากรเดียว ตัวนี้ อันนี้ประชากร ประชากรเดียวนะครับอันนี้ นะมันก็จะมีหน่วยที่ให้ข้อมูล ถูกไหมครับหน่วยที่ให้ข้อมูล นะมันก็จะมี นะขนาด ของประชากร ตัว เอ็น นะครับก็เป็นขนาดของประชากร นะตัวนะครับมิวก็คือค่าเฉลี่ยประชากร นะตัวซิกมาสแควร์ก็คือความแปรปรวน ของประชากร หรือตัว หรือซิกมานี่ก็เป็นส่วนเบี่ยงเบนนะครับ เบี่ยงเบน มาตรฐาน ของประชากร นะครับตัวสัดส่วน ที่สนใจนะครับในประชากร เพราะงั้นในหนึ่งประชากรเนี่ยมันจะมีค่าที่บ่งบอกลักษณะ ตัวนี้แหละ นะค่าที่บอกลักษณะ บอกลักษณะของประชากร นะเพราะฉะนั้นค่าที่บอกบอกลักษณะของประชากรไอ้ค่านี้แหละเราเรียกว่าพารามิเตอร์ นะครับ ค่าพารามิเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นขนาดของประชากรค่าเฉลี่ยประชากร นะความแปรปรวนประชากรส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของประชากร สัดส่วนที่เราสนใจในประชากรเราสามารถประมาณมันขึ้นมาได้นะครับ ทีนี้ตัวที่เราสนใจใน ในบทนี้นะครับก็จะมีตัวที่เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ความแปรปรวนสองตัวนี้รวมกันนะครับ นะแล้วก็ตัวนี้ เพราะฉะนั้นตัวที่เป็นดอกจันก็คือตัวที่เราสนใจที่เราจะประมาณค่ามันยังไงนะครับ ประมาณค่าพวกนี้ได้ยังไงนะครับ ตัวเนี้ย อันนี้ concept ของการประมาณค่า มันก็คือการสุ่มตัวอย่างไปวิธีการมัน นะอันนี้เป็น concept มันก็คือเราสุ่มตัวอย่างไป นะครับ ขนาดตัวอย่าง นะบริเวณนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง นะครับแล้วเราก็จะเอา ข้อมูลจากตัวอย่างนะครับมันจะมีค่าที่บอกลักษณะของตัวอย่าง บอกลักษณะ ของตัวอย่างนะครับไอ้ตัวนี้เขาเรียกค่าสถิติตัวนี้นะครับ ค่าสถิติตัวนี้ ก็จะเอามาประมาณมันอย่างเช่น n อันนี้คือขนาดของตัวอย่าง นะขนาดตัวอย่างเราไม่จำเป็น ต้องประมาณแล้ว นะไอ้ตัวเนี้ยก็เหมือนเอาไปประมาณค่าตรงนี้ได้นะครับขนาดตัวประชากรได้ นะครับ ตัวนี้ x bar นะก็คือค่าเฉลี่ยตัวอย่าง ค่าเฉลี่ยตัวอย่าง นะครับแล้วก็มี s square นะครับก็คือความแปรปรวนของตัวอย่าง ของตัวอย่าง นะครับแต่ถ้าเป็น s เฉยๆนะก็คือส่วนเบี่ยงเบน มาตรฐานของตัวอย่าง ของตัวอย่างนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือสัดส่วน ตัวนี้อ่านว่า p hat p hat ก็คือสัดส่วนของ สิ่งที่สนใจในตัวอย่าง ที่สนใจในตัวอย่าง นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถเหตุผลก็คือเราไม่สามารถจะหาค่า เฉลี่ย ของประชากรได้ นะครับ อย่างเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างนะครับ นะรายได้ของ ประชากร คนไทย นะครับทั้งประเทศนะครับ คงไม่สามารถที่จะไปหา ค่ารายได้เฉลี่ยได้นะครับ เพราะงั้นเราก็ต้องใช้วิธีการสุ่มตัวอย่างนะครับสุ่มตัวอย่างมาจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็เอาค่าจากตัวอย่าง ก็คือค่าสถิติพวกนี้นะครับไปประมาณ นะโอเคนะครับหลักการมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้ การประมาณค่าพารามิเตอร์เนี่ยมันมีลักษณะ การประมาณอยู่สองแบบนะครับลักษณะของการประมาณ ประมาณแบบแรกนะครับก็คือประมาณแบบจุดนะครับ อันนี้คือค่าประมาณ ค่าประมาณเราประมาณค่าเนี่ยใช้จุดจุดเดียวนะครับ อย่างนี้ก็เรียกการประมาณค่าแบบจุด นะครับแต่ถ้าเราประมาณค่าเป็นช่วงไอ้ตรงนี้จะเป็นช่วงทางด้านล่างนะครับ lower นะช่วงนี้เป็น upper นะครับ นะ upper limit นะครับ กับ lower limit ถ้าเราประมาณอย่างเงี้ย มีสองค่าอยู่ในช่วงอย่างนี้นะครับอย่างนี้ก็เรียกว่าประมาณแบบช่วง เพราะฉะนั้นการประมาณค่าเนี่ยมีสองแบบก็คือประมาณแบบจุดกับประมาณแบบช่วง นะครับให้นักศึกษาทำความเข้าใจก่อน ความแม่นยำของการประมาณค่า นะการประมาณค่าแบบจุดเนี่ยความแม่นยำน้อยนะครับความแม่นยำน้อย ส่วนการประมาณค่าแบบช่วงเนี่ยมีความแม่นยำดีกว่าแต่ทั้งนี้จะต้องกำหนด ช่วงความเชื่อมั่นของการประมาณนะครับ นะเดี๋ยวอาจารย์จะได้ เล่าให้ต่อ พูดให้ฟังต่อไปนะครับเรื่องของช่วงของการประมาณค่า หรือช่วงความเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นเบื้องต้นให้นักศึกษาเข้าใจก่อนว่าการประมาณค่ามีแบบจุดกับแบบช่วง นะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูในหนังสือหรือตำราของเราบ้างนะครับอันนี้เป็น concept ทั่วๆไป มาดูนะครับ การประมาณค่าเป็นวิธีการนะครับเอาข้อมูลจากตัวอย่างนะครับไปคาดคะเนลักษณะของประชากรอันนี้ นี่เป็นวิธีการนิยามมันนะครับ โอเคนะครับเพราะเราหา พารามิเตอร์โดยตรงไม่ได้นะครับเราหาไม่ได้ยังไงเราก็หาไม่ได้ เราจึงต้องทำการประมาณนะครับ คราวนี้ชนิดของการประมาณค่าก็มีสองแบบก็คือแบบจุดนะครับแบบจุดนะครับ นะกับประมาณค่าแบบช่วงนะครับ นะ การประมาณค่าแบบจุดกับแบบช่วงดังที่อาจารย์ได้เขียนรูปไปเมื่อกี้อาจารย์ก็เขียนซ้ำอีกทีนะเพราะฉะนั้นการประมาณค่า อย่างนี้ นะ มันก็จะมีแบบจุดก็คือเราประมาณค่าประมาณเพียงค่าเดียวอันนี้ประมาณแบบช่วง จะต้องกำหนดช่วงความเชื่อมั่น ขึ้นมานะครับ ช่วงความเชื่อมั่นเราเรียกว่า confidence interval นะช่วงนี้จะกำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็มีตั้งแต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะกำหนดให้สูงเข้าไว้นะครับ ช่วงความเชื่อมั่น เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายต่อไปนะครับว่าการประมาณค่าแต่ละแบบเนี่ยประมาณอะไรบ้างนะครับอ่ะมาดู การประมาณค่าตัวแรกก่อนนะครับการประมาณค่าแบบจุด การประมาณค่าแบบจุดก็คือการประมาณค่าโดยใช้ตัวประมาณเพียงค่าเดียวนะครับ อันเนี้ยเขาเขียนว่า ประมาณค่าพารามิเตอร์ที่สนใจเพียงค่าเดียวอันเนี้ย ให้นักศึกษาแก้การประมาณค่าพารามิเตอร์ โดยใช้ นะให้แก้นะครับโดยใช้ ค่าประมาณ ค่าประมาณ เพียงค่าเดียวนะครับ โดยใช้ค่าประมาณเพียงค่าเดียวเช่น เราใช้ค่าเฉลี่ยตัวอย่างนะครับ ไปประมาณค่าเฉลี่ยประชากรอันนี้เราใช้ค่าเดียวนะครับ นะเราใช้สัดส่วนของตัวอย่างไปประมาณสัดส่วนของประชากรเราใช้ค่าเดียวนะครับ เราใช้ความแปรปรวนของตัวอย่างไปประมาณความแปรปรวนของประชากรอย่างนี้ อย่างนี้เราใช้ค่าเพียงค่าเดียวนะครับ ต่อไปการประมาณค่าอีกแบบหนึ่งคือการประมาณการประมาณค่าแบบจุดเนี่ย นะครับ อันนี้เขาเป็นนิยามอันนี้เป็นนิยามนะครับการประมาณค่าแบบจุดเนี่ยนะครับ นะมันก็มีจุดที่เราสนใจนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีกี่ประชากร ใน วิชานี้นะครับเราสนใจเพียงหนึ่งประชากรนะครับเพียงหนึ่งประชากร เพราะฉะนั้นนักศึกษาถ้าเป็นหนึ่งประชากรเนี่ย พารามิเตอร์ที่เราต้องการประมาณก็อย่างที่อาจารย์อธิบายไปแล้ว มันจะมีไม่กี่ตัวนะครับก็คือมี ค่าเฉลี่ยมีความแปรปรวน หรือส่วนเบี่ยงเบนหรือ สัดส่วนที่เราสนใจนะครับ เราก็มาดูทีละตัวนะครับถ้าเราต้องการประมาณค่าเฉลี่ยประชากรนะครับ เราก็ใช้ x bar เลย เนี่ยมันง่ายนะครับเพราะเราใช้ค่าเพียงค่าเดียวนะครับ เราก็คำนวณแค่ x bar x bar คำนวณยังไงครับก็คือคำนวณจาก ซัมของข้อมูล ในตัวอย่างนะครับ หารด้วย n นะครับ นะ ตัวนี้ก็คือซัมของข้อมูลผลรวมของข้อมูลทุกค่าในตัวอย่างนะครับหารด้วยจำนวนตัวอย่าง นะครับ แต่ถ้าเราต้องการประมาณค่า สัดส่วนของประชากร ถ้าเราต้องการประมาณค่าสัดส่วนของประชากร ตัวนี้เราให้สัญลักษณ์ว่า p hat ตัวนี้ p hat นะครับ ตัวนี้ก็คำนวณจากสูตร x ส่วนด้วย n นะครับ ทีนี้ตัว x คืออะไรตัว x คือจำนวน นะสิ่งที่เราสนใจในตัวอย่าง จำนวนสิ่งที่เราสนใจในตัวอย่างนะครับ กับตัว n ก็คือขนาดตัวอย่างนะครับ อาจารย์ยกตัวอย่างว่า เราสุ่มตัวอย่างมา ยี่สิบ คนเราสุ่มตัวอย่างมาสมมุติสุ่มนักศึกษามายี่สิบคน สิ่งที่เราสนใจในตัวอย่างคืออะไรเราได้นักศึกษาที่เกรดเฉลี่ยเกิน สองจุดห้า ถ้ามีนักศึกษาเกรดเฉลี่ยเกิน สองจุดห้า นะครับกี่คนสมมติว่าในยี่สิบคนเนี่ยเรามีเกรดเฉลี่ยเกิน สองจุดห้า อยู่แปดคน เพราะงั้นก็คือแปดส่วนด้วยยี่สิบ อย่างนี้คือสัดส่วนที่เราสนใจ นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปการประมาณค่า ความแปรปรวน แบบจุด หรือส่วนเบี่ยงเบนก็ได้นะอันนี้ความแปรปรวน นะครับ ถ้าเราต้องการประมาณค่าความแปรปรวน ของประชากรแบบจุดเราก็คำนวณความแปรปรวนของตัวอย่างนะครับ อันนี้สูตรคำนวณความแปรปรวนของตัวอย่างก็คือสูตรนี้ สูตรนี้สามารถกระจายข้างบนเนี่ยตรงเฉพาะส่วนบน sum xi ลบ x bar ยกกำลังสองเนี่ยเรากระจายออกมาเป็นสูตรนี้ได้นะครับ กระจายออกมาเพราะฉะนั้นกระจายจากสูตรนี้เราสามารถกระจายมาเป็น สูตรสุดท้ายได้ นะครับสังเกตดูนะจากตรงนี้กระจายไปตรงนี้จากตรงนี้จัดรูปให้เป็นอย่างนี้ นะครับเราจะใช้สูตรนี้ก็ได้ หรือสูตรนี้ก็ได้หรือตรงกลางก็ได้นะครับเท่ากัน เลือกสูตรไหนก็ได้เช่นสูตรนี้เท่ากับสูตรนี้ สูตรนี้เท่ากับสูตรนี้สามสูตรเนี้ยมันเท่ากัน นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการประมาณส่วนเบี่ยงเบนล่ะเราก็ถอด square root ตัวนี้ซะ นะครับ เราก็จะได้ส่วนเบี่ยงเบนออกมานะครับ